แบบฝึกหัดการฟังนะคะ การฟัง บทที่ เจ็ด แบบฝึกหัดที่เป็น part listening part การฟังหรือ 听力 นะคะ 听力 มีทั้งหมดข้อ หนึ่ง ถึงข้อ สี่ ตัวอย่างเหมือนเดิม例如很高兴很高兴ดีใจมากๆนะคะ ถูกต้อง看电影看电影ดูภาพยนตร์ก็เลยผิดนะคะ ข้อนี้ผิด ทีนี้เราจะมาเริ่มข้อที่หนึ่งกัน ข้อที่หนึ่งค่ะ ฟังแล้วตอบคำถามตามที่ครูพูดนะคะหนึ่ง学校学校ในภาพเป็น学校对吗不对อ่า 不对นะคะ
不对对不对
อันนี้不对เดี๋ยวเปลี่ยนสีนิดนึง不对ตรงนี้เป็นโรงพยาบาลใช่ไหมคะ ไม่ใช่学校ต่อไป二八月五号八月五号ถูกต้องไหมคะ
对
对อ่า 八月เดือนแปด
对八月
五号วันที่ห้านะคะ วันที่ห้า五号นะคะอ่ะวันที่ห้า八月五号三看书看书
不对
不对他他们
对不对？
不对他们没有看书นะคะ
看电影
อ่า看电影ดูภาพยนตร์แทนไม่ได้อ่านหนังสือนะคะ四ข้อสี่บอกว่า四月二十号四月二十号
嗯，对。
对
对
对。
โอเค四月เดือนสี่ถูกไหมคะ April 二十号วันที่ยี่สิบถูกต้องนะคะ มาดูต่อนี่ค่ะ part two นะคะ หรือ第二部分ส่วนที่สองส่วนที่สองค่ะ ฟังบทสนทนาแล้วเลือกรูปภาพที่สอดคล้องกับบทสนทนาที่เขาพูด ตัวอย่างก็เช่น你好你好很高兴认识你ยินดีที่ได้รู้จักคุณ ตัวอย่างก็เอาข้อ C ไปแล้วเรียบร้อยนะคะ เราจะมาดูข้อต่อไปกัน สีแดง โอเค九呃不是五今天是几月几号？今天是九月十二号。今天是几月几号？今天是九月十二号。ตรงกับข้อไหนคะหวังเขอซิน
E เหรอคะ
E อ่าเขาบอกว่า今天是几月几号วันนี้วันที่เท่าไหร่ เขาตอบว่า今天是九月十二号九月เดือนเก้า十二号วันที่สิบสองถูกต้องนะครับ六ข้อหก明天你做什么明天你做什么ตอบว่า明天我去学校看书明天我去学校看书张龙ข้อไหน对
B
B
ก็มี
ใช่ว่าเป็นไงคะ我去学校ฉันจะไปโรงเรียนไปทำอะไร看书
ไปอ่าน
โอ้
ใช่ไปอ่านหนังสือ
หนังสือ
อ่าชี้ไปแล้วสองข้อ三十一号是星期几三十一号是星期几ตอบว่า三十一号是星期一三十一号是星期一ตรงกับข้อไหนคะเฉินฉางเหรอ
ก็เอหรือเปล่าคะ
ค่ะเก่งมาก เขาบอกว่าวันที่สามสิบเอ็ดเป็น星期几เป็นวันอะไร เขาบอกว่า三十一号是星期一星期一 Monday ถูกต้องไหมคะ A ถูกต้อง ข้อสุดท้ายก็ดูออกเลย ตอบ D dog แน่นอนนะ เขาบอกว่าอะไรนะ明天是星期六你做什么แปลว่าอะไรคะ明天是星期六你做什么明天พรุ่งนี้
วัน
是เป็น星期六วัน
เสา
เสาร์
วันเสาร์
แล้ว你คุณ做什么คุณจะคุณจะทำอะไร
เมื่อ ทำ ทำอะไร
ค่ะเขาบอกว่าอย่างนี้ค่ะประโยคยาวมาก明天我去中国朋友家吃中国菜น่ายาวมากเห็นไหม明天พรุ่งนี้我去ฉันจะไป中国朋友เพื่อนคนจีนแล้วมีจาบ้านใช่ไหมคะไปบ้านเพื่อนคนจีนไปทำอะไร吃中国菜ไปทาน
ใช่
ไปกินอาหารจีนอ่าพรุ่งนี้ฉันจะไปรับประทานอาหารจีนที่บ้านเพื่อนคนจีนนะคะตรงกับข้อ D นะโอเคค่ะ Part three นะคะส่วนที่สามก็คือฟังประโยคแล้วตอบคำถามตัวอย่างเช่น下午ตอนบ่าย我去商店ฉันจะไปร้านค้า我想买一些水果ฉันอยากซื้อผลไม้สักหน่อย问ถามว่า他下午去哪里哪里แปลว่าจะไปที่ไหนตอบ商店นะคะในนี้去商店ต่อไปค่ะ九明天是三月十九号星期三。明天星期几？九明天是三月十九号星期三。明天是星期几？ตอบค่ะ
สี่
C อ่าเขาบอกว่า明天三月เมื่อพรุ่งนี้三月十九号วันที่สิบเก้ามีนา星期三บอกเลยตอบเลยแล้วถามว่า明天星期几พรุ่งนี้วันอะไรก็คือ星期三สิบค่ะ十昨天是八月二十号今天是几月几号昨天是八月二十号今天是几月几号ตอบค่ะ
ข้อสี่
บี
ข้อ
บีเหรอ
สี่
แต่มีสองสองเสียงเขาบอก昨天是八月
เออ
二十号昨天นะเมื่อวาน
อ๋อ
ใช่ไหมคะเมื่อวานเป็น八月二十号แล้ว今天ล่ะ
อ๋อ
วันนี้ก็ต้องเป็น八月二十一号ใช่ไหมคะอ่าส่วนใหญ่เราจะตกข้อนี้กันประมาณ
是
ข้อสอง
ว่าเมื่อวานวันนั้นวันนี้วันนี้วันนั้นแล้วพรุ่งนี้อะไรอย่างเงี้ยคิดตามไม่ทัน
อืม
นะคะโอเคต่อไปค่ะ 十一ข้อสิบเอ็ด
ชี
十一นะ มา มีคำนี้ค่ะเซิงยื่เซิงแปลว่าเกิด ยื่แปลว่าวัน เซิงยื่วันเกิด พอวันเกิดของฉันเราจะบอกว่า我的生日วันเกิดของเธอก็你的生日อย่างเช่นเราซื้อจะถามวันเกิดของ你เราซื้อก็ถามว่า你的生日是几月几号นะคะ几月几号วันเกิดของคุณเนี่ยเดือนอะไรวันที่เท่าไหร่อย่างนี้เป็นต้น ทีนี้ถ้าใครอยู่หน้าเตอะเซิงยื่อก็คือคนนั้นเป็นเจ้าของวันเกิดนะคะกำลังจะบอกว่าข้อสิบเอ็ดค่ะ ข้อสิบเอ็ดเขาบอกว่า妈妈的生日是一月二十二号。妈妈的生日是几月几号？ฟังอีกครั้งค่ะ妈妈的生日是一月二十二号。ถามว่า妈妈的生日是几月几号？ตอบค่ะ
เอ
A ถูกต้อง一月二十二号นะคะ วันเกิดคือวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม十二我朋友会做中国菜。明天我去他家吃中国菜。明天我做什么？十二，我朋友会做中国菜。明天我去他家吃中国菜。明天我做什么？ตอบค่ะ
C
C 去朋友家。